แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัวว่าชื่ออะไรเล่นเป็นบทอะไรครับ
ผมจีฮะเป็นพระเอกครับ
อะไรอะ
ครับผมพวงฮะเป็นจับอะไรอีกเนี่ย
เป็นป้อมตะป้อมจับกบ
ครับ
ในเรื่องนี้
ครับ
แล้วคุณนะ
ผมชื่อจีรับบทเป็นโจ
ค่ะไปรับบทเป็นอนงค์ค่ะชื่อโบค่ะ
รับบทเป็นก้องครับชื่อไทม์ครับ
ก๊อฟ
โอเคครับ
อะไรวะ
เราจะมีการเล่นเกมกัน คู่แรกนะครับเป็นคู่ของคุณจีและนภวงครับผม
ใครจะเป็นคนใบ้
ผมคนใบ้
ผมคนหนวก
ฮะ
คนไทย
อ่ะ เฮ้
ผิดด้าน
ผิด ใครวาง
ไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เลย
อะไร ลำ
มีคำว่าลำมีคำว่าลำตายแล้วเป็นอะไรครับ
ตายแล้วเป็นผี
ใช่
ศพลำผีศพลำ
โอเคคำแรกถูกแล้วที่เป็นผู้หญิงผีอะไรที่เป็นผู้หญิงแล้วก็
รำคาญ
ผีรำคาญ
โอ้ยมึงมาทักไปให้เรือเสียดิโอ้ ผู้ชายเรียกคำนำหน้าว่า
นาย
แล้วผู้หญิง
นาง
ผี
ผีลำนางผีลำนาง ฮะถูกไหม
คำแรกคือ
ผี
ครับแล้วก็คำนำหน้าของผู้หญิง
นางผีนางลำ เอ๊ เริ่ม
กลับหัว
จะเอาอีกแล้ว
แล้วพวงนี้นี่อะไรครับ
ผัวตุ๊กตา
ใช่
ตุ๊กตานางรำ
ไม่มีนางรำแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไม่มีนางรำแล้ว
คนรักกันเรียกว่าอะไร
คนรักแฟน
ใช่ ใช่ครับถูกแล้วผ่าน
หมดเวลา
หมดเวลา
ตื่นเต้นเว้ย น้าพวง พ่อ
พูดได้
น้าพวงไงยิ้ม
มีก่อนยิ้ม
หน้ายิ้ม เชิญยิ้ม
ชื่อเต็มๆรวมเลย
น้าพวงเชิญยิ้ม
เฮ้ย เก่งมาก
อีกแก๊งหนึ่งที่มี3คนอ่ะ
อ่าฮะ
เขาทำอะไรในหนังอ่ะ
เขาเต้น
ไม่3คนนั้นอ่ะ
3คน
ข้ามไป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 
อ้าว โห
หายไปมองไม่เห็น
แอบ
ไม่ใช่ไม่
ซ่อน
ไม่
หนีอะไรอ่ะมึงใบ้ดิใบ้
แบบวุบอะวุบหายตัวไปอะ
หายตัว
ไม่ใช่เหมือนหายตัว
มาหายตัว ลอย ปิว บิน
ข้ามไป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 
เหลือกี่นาทีครับ
อะไรวะ
ถ้าเป็นเราก็ถูกกันเนาะ
อะไรอะโคตรไวเลยโอ้โหอันนี้กับเมื่อกี้นะ
ล่องหน
แล้วพวงเราได้มากกว่า
ผ้าคลุมล่องหน โบ
เมลดา
ไม่ใช่
อนงค์ผี
หน้าตาโอ้ยหน้าอีกแล้วกูฟาวแล้ว
น่ารัก
ธรรมดาทายถูกด้วย
ปกติก็พูดได้นี่
หมดเวลา
ยัง มา
หลอก ลิ้น
โบทำอะไรเนี่ย
แห่
โบทำอะไร
หลอก
โอ้ย
แลบลิ้นแลบลิ้น
ถูกเปลี่ยนคำ อันนี้อะไรอันนี้เขาเป็นอะไร
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ไม่ลักษณะกายภาพเขาเป็น
เป็นหุ่น
ไม่เขาเป็นอะไร
เป็นผี
แล้วเขานี่คืออะไร
ผีเสื้อผีเสื้อ
แม่เอ้ย เขาเป็นอะไรอะเนี่ยนี่คืออะไร
เป็นไส้
แล้วมาทำไม
ผีไส้ไหล มึงบทมันจะได้มันก็ได้
เอาแล้วบอกทำไมเรา
เฮ้ยโห แย่จัดเลย
เวลาเราเจอ
ผี
ไอ้มัน
ผีหลอกผีหลอกน่ากลัว
รวมกัน
ผีหลอกน่ากลัวผีหลอก
กูไม่รู้อยู่ที่ใครแล้วตอนเนี้ย
อันนี้อะไร
ตกใจ
ไม่ใช่
ผี มีผีปะ
มีว่าผี
ผี
สมองกูทำงานไม่ได้แล้วมึง
โอ้โห ไอใบไม้ที่ชื่อลั่นทมเมื่อก่อนชื่ออะไร
คุณจะไม่รู้ได้ยังไงอะ
ลั่นทมเมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
ข้าม
กำลังจะช่วยเลย
ผ่านไป
โอ้โห เวลาทำบุญเราไปไหน
เวลาทำบุญที่พระอยู่เขาเรียกอะไร
วัด
เพลงของโฟอีฟ
วัดปะล่ะ อ๋อนี่
เก๊มาถ่ายเลยมา
อันนี้หน้าเหมือนอะไรหน้าเหมือนอะไรหน้าเหมือน
หมา
หมาเนี่ย
ทายผิดก็ได้
หมาถูกครับแล้วหมาที่แบบว่าไม่ใจร้าย
ตรงข้ามใจร้าย
หมาดี
ตรงข้ามกับใจร้าย
พอ
หมาใจดี
ฟาว
หมาใจดี
นี่ครับอันนี้ได้ไหมตะกี้เนี่ย บ้าน พอเอ่ยก็ฟาวเลย ชื่ออะไรจ๊ะ
ไทม์ไทยแพงศิลป์
ปีศาจที่
ไม่มี
ไอ้คนนี้ไม่มี
ผีไม่มีหัว
เขาเรียกทั้งหมดนะ
มีหัวขาด
พระที่อายุเยอะ เขาเรียกอะไร
เจ้าวาด
หลวงพ่อ
นั่น
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่ รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร